สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องเราเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ ก็ หนึ่งคลิปนะครับ อยู่เชียงกงวังน้อย ซื้อเครื่องเกียร์นะครับ นี่ครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เครื่องขับหน้าครับ ดีเซลนิสสัน ตรงกลางเลย อันนี้หูล็อกอยู่ นี่ครับของมันเร็วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้านะ เครื่องขับหน้านะเนี่ยนิสสัน ดีเซลนะครับ ดีเซลเครื่องขับหน้านะครับ นี่เกียร์เห็นไหม โอ้เอาไปวางซันนี่ไหม สุดจัดอะดีเซลด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นนะครับเนี่ย รหัสเครื่องอะไรเนาะเนี่ย YN Y อะไรวะเนี่ย YN เครื่องดีเซลนะครับนี่หัวเผา ว้าเหมาะดีอะ มีอยู่ตัวเดียว ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วเครื่อง มันต้องเรื่องเงี้ยไม่น่าล้างหรอกเครื่องอะ
แห้งด้วยครับ
ไอ้ที่โกดังมีไหม
มีเยอะอยู่ครับ
ไอ้เนี่ยนะ
ใช่มา
โอ้ยรู้งี้เดินไปดูในโกดังดีกว่า
เนี่ยเพิ่งมาวันที่9
ซื้อเครื่องผมซื้ออย่างเงี้ยครับซื้อแบบไม่ล้าง เครื่องเกียร์ ลองซื้อนะครับป๊อป ไปก็ยกใส่เลยไม่ต้องล้างหรอก ยกใส่เสร็จแล้วค่อยล้าง นี่ครับ H12 นะครับเครื่องนิสสันมาร์ทอเมร่าเต็มเลยนู่น ยาวเลยนะครับแล้วก็พวกนิสสันทีด้าอะไรนะพวกเนี้ย นี่นิสสันนีโอนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ มาถ่ายทุกวันแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร วันนี้เป็นคาบูนะครับนี่ซันนี่ นะนี่นะมีตัวนึงนะ อะไรครับ ว้า นี่ชอบเครื่องตัวนี้แหละ ดีเซลเนี่ย อันนี้ก็โตโยต้านะครับ โตโยต้า เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องที่แบบเอาไปทำการเกษตรอ่ะ อันนี้มัน NA ธรรมดานะ KBK เนี่ยครับเครื่องขับหน้านะครับเนี่ย ปั๊มไฟฟ้า ไปวางรถเก๋ง ท่าทางจะหนุกอ่ะ วางดูแล้ววางอันนี้ได้เลยนะพวกทีด้าเนี่ย ทีด้าหรือว่ารถรุ่นใหม่ๆนะครับตระกูลเนี่ยปีเงี้ยเนี่ยเป็นโซ่นะครับเหมือน YD อันนี้ก็จะเป็น YN เหรอ ถ้ามีโบด้วยแจ่มเลย แจ๋วเลยอะ ดีเซลก็มีหลายตัวนะเกียร์ออโต้รุ่นเก่าๆ ว้า เครื่องรถตู้นะครับ ฮอนด้าเยอะแยะเลยครับ เอ๊ะไม่หมดอันนี้แค่ร้านเดียวนะ เครื่องมิซูก็มีนะครับ 4G 92 93แล้วก็นิสสันคาบูนะครับ อุ้ย เนี่ย แต่ถ้าเป็น B11 นะครับก็มีอยู่ตัวเดียวที่เห็นนะ มีอยู่ตัวเดียว นี่ครับ KZ 4เลยนะนี่เกียร์4ออโต้ แถวเลยอ่ะ ว้าวมีแต่เครื่อง BM มีครับ Subaru Impreza ครับ EJ ตอนนี้ EJ อะไรเนี่ย EJ 20ป่ะ เป็น Direct Coil นะครับ Subaru ตัวนี้ โบ เทอร์โบเนี่ย เติมน้ำ โอ้ หลังการงานสร้าง โอ้ยใส่เครื่องแล้วร้อน <laughs> แดดจังแรงนะครับ อยู่วังน้อยนะวังน้อย ก็วันนี้มาหาซื้อเครื่องนะครับ นี่ร้านช่างบุ ในเวลากลับแล้ว มาส่วนมากนะครับถ้าเรามาดูเนี่ย ถ้ามาดูหลายร้าน มันก็ดูได้นะครับแต่อันนี้ ผมมาร้านนี้ก็คือมันก็มีหลายตัวนะครับ ไปดูในโกดังเลยนะครับ ก็เลยไม่ต้องไปดูร้านอื่น ราคามันก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนมากผมมาก็จะไปดูในโกดังนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งมาลงนะเครื่อง ถ้าอยู่ข้างหน้าก็จะเป็น เขาก็มาวางโชว์ไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนข้างหลังนี่ในโกดังก็จะเป็นเขาเก็บสต็อกของไว้นะครับ ซึ่ง ลูกค้าไม่ค่อยได้ไปหรอกครับ มีแต่พวกช่างพวกอู่นะครับ ถึงจะได้เข้าไปนะ ก็จะไม่ให้ลูกค้าทั่วไปเข้านะครับ ถ้าเป็นอู่อะไรเนี่ยเขาให้เข้าอยู่ ว่าอย่างว่าแล้วครับ <laughs> งานช่างนะครับ โอ้แดดยังแรงอ่ะ ได้ของเร็วกลับบ้าน ก็ต้องกลับไปทำรถต่อนะ เดี๋ยวต้องแวะไปซื้ออะไร ของคันไทเกอร์นะครับ รถไทเกอร์พวก แล้วก็อะไหล่หม้อน้ำของอาร์ติสคันนี้นะครับ วิ่งซื้ออะไหล่ครับ ครึ่งวันแรกก็ทำงานนะครับ ครึ่งวันหลังช่วงบ่ายๆก็มาซื้อของนะครับ ถ้าของมันอยู่ที่บ้านแล้วยังไงมันก็ไม่ยากหรอกครับ หากำลังเสริมมาทำ อย่าหากำลังเสริมมาช่วยนะครับ เส้นออกมาถนนใหญ่ครับ เส้น อะไรอะโหนนะ ก็เดี๋ยวขากลับนี่ก็กลับทางวังน้อยครับ เส้นตัดวังน้อยธัญบุรีนะครับ อย่างร้อนนะครับ สุดยอดเลย ยังไม่กินข้าวเลย โอ้ ไปหาข้าวกินนะขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ สั้นๆนะครับ อยู่ใกล้ๆอยากซื้อเครื่อง อยากเดิน ซื้ออะไหล่เก่านะครับ เชียงกงวังน้อยนะ ทั้งสองสาขา คู่กันนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้มันใกล้บ้านนะครับ ใกล้บ้านของผมนี่ห่างจากเซียงกงประมาณ 37 กิโลเมตรนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ